สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันคิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทุกคน รอฟังมากที่สุดว่าดิฉันยูเรกาค้นพบอะไรเลยนะคะ พอดีดิฉันไม่ได้จังหวะที่จะขึ้นไลฟ์ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปละกันเดี๋ยวค่อยๆฟังกันไปนะคะ ค่ะก่อนจะให้ฟังคลิปดิฉันจะบอกก่อนว่าคลิปนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะบอกบอกเป็นแค่น้ำจิ้มมันยังมีที่เด็ดกว่านี้ที่เป็นตัวหลักจริงๆ เพียงแต่ดิฉันจะยกเอาอันเนี้ยมาให้ได้รับชมรับฟังแล้วก็เข้าใจว่าทำไมดิฉันถึงตามหาคลิปนี้หลายคนคง ไม่ค่อยจะได้รู้เรื่องนี้เท่าไหร่ เรารู้กันว่าการหมิ่นประมาทไม่ว่าจะเป็นการโดยการโฆษณาหรือดูหมิ่นซึ่งหน้าหมิ่นประมาทซึ่งหน้าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะมันมีโทษตามกฎหมายอยู่แล้วผู้เสียหายเนี่ย จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษจะไปฟ้องตรงจะไปแจ้งความได้ทั้งหมดตามสิทธินะคะแต่ทีนี้ถ้าผู้เสียหายไม่อยู่ในฐานะ ที่จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้เมื่อถูกละเมิดสิทธิตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นเป็น ผู้เสียชีวิตไปแล้ว มีการหมิ่นประมาทผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว คนตายไปแล้ว อย่างดีก็มาทำเป็นผีหลอกแบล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 ได้อยู่ค่ะหรือรอให้กรรมเวรสนองไอ้คนที่ ทำร้ายเรากล่าว ใส่ร้ายเรา แต่กฎหมายยังให้สิทธิผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยที่ ถ้าผู้เสียชีวิตไปแล้วถูก หมิ่นประมาท อาจจะหมิ่นประมาทตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่หรือหลังหรือเสียชีวิตไปแล้วก็ตามที คนที่จะสามารถไปทำหน้าที่หาความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมคุ้มครองสิทธิของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นก็คือหนึ่งผู้สืบสันดาน โดยธรรม นั่นก็คือพวกลูกลูกหลานพี่น้องนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าไม่มี ลูกไม่มีหลานอย่างเช่นเป็นเด็กๆเนี่ยคนที่จะทำให้ได้เรียกร้องความยุติธรรมให้ได้ก็คือคนเป็นพ่อแม่นั่นเอง ตรงนี้มันมีความสำคัญอย่างไร ดิฉันยกตัวอย่างง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยมีการพูดกันไอ้ไหลเคยบอกว่า มันจะตามทวงสิทธิ์ให้ยายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับยาย สมมุติว่าระหว่างที่ยายไปแจ้งความในชั้นนั้นถ้ายายเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นคนรับมอบอำนาจตรงนี้ซึ่งที่จะอธิบายว่าไม่ค่ะ ถ้าตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ดำเนินการและปกติคดีคดีหนึ่งจะหยุดลงไป ถ้าคู่กรณีคู่ความเสียชีวิตไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ทายาทจะไปดำเนินการแทนได้ต้องไม่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษก่อน โดย เจ้าตัวโดยตรง ถ้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษก่อนเนี่ยเกิดยายสมควร ไป ทำงานตามคำสั่งไอ้ไหลไปรับจ้างตัดยงตัดหญ้าไปตัดไม้ไผ่แล้วเกิด ไม่ได้แช่งนะคะเกิดอะไรอะไรก็ตามทีสุดวิสัยแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยคดีที่มีต่อดิฉันมันจะจบลงอันนี้เป็นการอธิบายในแง่ของกฎหมายนะคะ ไอ้ที่ไอ้ไหลบอกว่ามันจะดำเนินการต่ออันเนี้ย ไม่มีข้อกฎหมายไหนรองรับนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณยายไม่ได้แจ้งความอะไรไว้ก่อน แล้วลูกมาฉุกคิดทีหลังว่าโอ้อียานมันเคยหมิ่นประมาทแม่กูนี่หว่าเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปได้นะคะอันนี้จะเอาไป รับเป็นทายาทในความแค้นไอ้อย่างนี้ได้อยู่ สิ่งที่ดิฉันจะให้ฟังต่อไปนี้ดิฉันตัวดิฉันเองส่วนตัวมองว่าเป็นการใส่ร้ายใส่ความ ทำให้ผู้ตายเสียหายเสียหายในนัยยะไหน ในนัยยะที่ทำให้คนมองว่า น่าจะเสียชีวิตแล้วได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยสำหรับผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งการที่ถูกมองว่าโดนโดนแล้วเสียพรหมจรรย์แล้วเสียตัวแล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามกันนะคะ มันเป็นความเสียหายสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ดังนั้นลองไปฟังดีๆในสิ่งที่น้าชายของผู้ตายได้พูดออกมาเองทั้งที่รู้ความจริงโดยตนนั้นอ้างว่าเป็นคนอ่านผลชันสูตรแล้วก็มี หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่านักข่าวไปถามนายคนนี้ก็อ่านให้ฟังโดยสรุปว่าไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศเพราะนักข่าวที่ขึ้นไปบนเขาที่ได้เห็นทุกคนเห็น ภาพก็คิดว่ามันเป็นอาชญากรรมทางเพศหรือเปล่า น้าคนนี้ก็ได้ตอบไปแล้วว่ามันไม่มีตรงนั้น แต่วันนั้นปีสองศูนย์ ที่พูดอยู่เนี่ยปีสองสาม จากสองศูนย์ถึงสองสามทำไมน้าคนนี้วันหนึ่งมาพูดว่า หลานของเขามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดแม้จะไม่ใช่คำนี้โดยตรง แต่คำพูดของเขาทำให้คิดได้
โอ้โหคนแบบทำไม่โกรธเกลียดไม่มี ในความรู้สึกผมนะผมเห็นสภาพศพแล้วนะ อืม นะแต่เห็นสภาพศพแล้วคือสภาพศพแบบว่า นอนถอดเสื้อผ้า อืม เส้นผมโดนโดนสับไม่ใช่โดนตัดนะ โดนของมีคมสับลงกับพื้น เล็บ ไม่เท่ากัน อวัยวะอวัยวะช่องคลอด มีรอย
อวัยวะช่องคลอดมีรอย ไม่มี ผลชันสูตรที่บอกว่าอวัยวะช่องคลอดมีรอย แม้ว่าจะมีความผิดพลาดจากโรงพยาบาลตำรวจในชั้นแรกนะคะ หลังจากนั้นเมื่อมีการพูดคุยสังคายนากันเขาก็ยอมรับว่าเขาตรวจผิดพลาดเพราะฉะนั้นมาถึงปีสองสามต้องรู้แล้วว่าสรรพสิทธิประสงค์ที่ตรวจนั้นไม่มีการเขียนว่ามีร่องรอยบาดเจ็บหรือมีร่องรอยอะไรที่อวัยวะเพศเลย แต่ของโรงพยาบาลตำรวจมีเพราะเป็นการวินิจฉัยผิดจากผลการชันสูตรครั้งแรกทำให้มันมีรอยปริและจากการเน่าเปื่อยของร่างกายทำให้โรงพยาบาลตำรวจ รายงานผลผิดพลาดซึ่งได้มีการยอมรับกันในแพทยสภาได้มีการประชุมได้มีการออกข่าวกรรมาธิการอะไรได้ตรวจสอบครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดแล้วทุกคนยอมรับกันโดย ทุกฝ่ายว่าไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ แต่น้าคนนี้ อ้างตัวว่ากูรู้ดีเต็มคาราเบลเรื่องศพน้องสภาพศพน้องกูรู้ดีที่สุดเพราะกูเป็นคนไปรับกูเป็นคนเคยดูเต็มสองตาราวกับว่าวันนั้นพอก็เปิดโลงให้ดูมันก็ ขอแหกขาน้องเข้าไปดูซะหน่อยสิแล้วเลยได้เห็นว่าอวัยวะเพศมีรอย หนึ่งการพูดอย่างนี้ เป็นการนำความเท็จเข้าระบบแล้วทำให้เด็กเสื่อมเสียคำว่าอวัยวะเพศมีรอยมันทำให้คนทุกคนคิดว่ายังไงคะ ทุกคนก็จูทานว่าโถ อายุเท่านี้เองลูก โดนล่วงละเมิดทางเพศแล้วเหรอ อันนี้แหละค่ะคือความเสื่อมเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้ตาย ตรงนี้แหละ แต่อย่าบอกว่าเฮ้ยนี่มันแค่จิ๊บจิ๊บนะนี่มันเงินอุ้ยมันไม่เห็นมีอะไรมากเลยคิดไปเองหรือเปล่าดิฉันบอกแล้วว่านี่ เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้ม ของจริง ชัดเจนหนักกว่านี้ค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกว่าที่ดิฉันเที่ยวตามหา ดิฉันจำได้ว่าดิฉันเคยเข้าไปค้านเคยบอกอีก้อยไป ว่ามันไม่มีนะเรื่องนี้อย่าให้พูดอีกเขาก็ยังพูดอีก เขาก็ยังพูด ยังพยายามที่จะบอกว่าเขารู้มากกว่าคนอื่นว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันรับไม่ได้ แล้วคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่คนคนนี้น่าจะต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองน่าจะได้รับผลกรรมจากความหิวแสงหิวยอดวิว จากความอยากอวดเก่งอยากยกหางตัวเอง เดี๋ยวรอให้ดิฉันปรึกษาผู้รู้ทางกฎหมายรอให้มีคิวว่างรอให้ได้จังหวะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ดิฉันรับรู้แต่ดิฉันไม่มีอำนาจในการร้องเรียน อายุความจะขึ้นอยู่กับว่าผู้มีอำนาจในการร้องทุกข์กล่าวโทษเขารับรู้เมื่อไหร่ เขายังไม่รู้อะไรหรอกค่ะ เรายังไม่ได้คุยกันเพราะฉะนั้นเขาจะยังไม่รู้อะไร จนกว่าจะพร้อม ไอ้ไหล บาปกรรมที่ทำไว้ เธอจะต้องได้รับ
เออ ท่านลองคิดดูสิ แล้วอยู่ในเหตุเกิดไม่อยู่ในกรุงเทพ ไม่ได้อยู่ในเมือง ไม่ได้อยู่ในเมืองศรีวิไลแต่อยู่ที่บ้านนอก ไกลปืนเที่ยง เด็กคนหนึ่งเสียชีวิตไป แล้วอยู่ในสภาพที่ ครบครบถ้วนบริบูรณ์ ท่านคิดว่าเขาเอาเด็กไปทำอะไร ต่อมา ทำไมครอบครัวนี้ถึงมีการ ถกเถียงและทะเลาะด่ากันมาสามปี ถามว่าครอบครัวนี้รักกันไหม ผมตอบได้เลยว่าไม่ ไม่ เพราะอะไรรู้ไหม ฝั่งหนึ่งอยากจะร่ำจะรวยจะมั่งจะมี ก็ใส่ร้ายป้ายสีฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็โต้ตอบ มันคืออยู่ในสถานการณ์ห้าสิบสิบว่าใครเลวใครชั่ว ถูกต้องไหมล่ะ
ติ่งส่วนนี้ที่ฉันแถมให้นิดนึงค่ะแถมเพื่อชี้ให้เห็นว่าทำไมเขาถึง พยายามจะบอกพยายามจะโกหกว่ามีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศเพื่อที่จะเอาไปให้เข้ากับเรื่องราวที่เขาอยากให้คนเชื่อว่าการ เอาน้องชมพู่ไปครั้งนี้ไอ้พวยเอาไปเพื่อที่จะบูชายัญเพื่อที่จะทำเครื่องรางของขลังเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นมาสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ เลือด บริสุทธิ์ คำว่าเลือดบริสุทธิ์นี่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในการบูชายัญเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไป จิ้มทะลวงอีปงอีปิอะไรแล้วก็ให้มีให้เยื่อพรหมจารีฉีกขาดแล้วก็ได้เลือดมามันไม่ใช่ตรงนั้นหรอกค่ะ แค่ว่าเป็น หญิงสาวที่บริสุทธิ์ยังไม่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์อะไรมาก่อนเขาก็จะกรีดเลือดออกมาได้แต่ไอ้ไหลนี่ต้องการจะชี้ให้เห็นถึงตรงนี้มันถึงต้องไปเน้นว่ามีร่องรอย มีร่องรอยที่อวัยวะเพศมีร่องรอยที่ช่องคลอดเพื่อการนี้เท่านั้นว่ามีการนำเอาผม เอาเล็บเอาชิ้นส่วนเอาเลือดของความบริสุทธิ์ ไปทำพิธีเพื่อที่จะ ได้ร่ำได้รวย และยังมีจุดที่เขาบอกว่านี่ไงพอทำปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็ร่ำรวยมีเงินทองก็คือสิ่งที่ทำสำลิดผล อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของไอ้ไหล ทั้งทั้งที่รู้ว่าเด็กไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศแต่ก็กล้าที่จะโกหกเพื่อให้มันขนมพอสมน้ำยากับสิ่งที่ตัวเองอยากให้ เอฟ ซี เชื่อ ว่าชัยพล จงใจเอาน้องชมพู่ไปเพื่อที่เอาไปบูชายัญทั้งที่ความจริงเรื่องราวของไสยศาสตร์กับคดีนี้ มันมีตรงเชื่อมโยงอยู่ตรงที่ว่าคนทำต้องมีความรู้ทางไสยศาสตร์พอสมควรถึงรู้ว่าการสะกดวิญญาณต้องตัดเส้นผมแค่นั้นเองจริงๆค่ะ แค่นั้นเองจริงๆไม่ได้มีว่าเขาจะเอาไปทำเครื่องรางของขลังไม่ได้มีแต่นี่คือจินตนาการของไอ้ไหลเพราะฉะนั้นคนที่บ้าเครื่องรางของขลังเชื่อเรื่องนี้เชื่อเรื่องซาตานิสนี่นะคะ น่าจะเป็นไอ้ไหลมากกว่าไอ้พวยค่ะ ลองฟังกันอีกรอบหนึ่งในสิ่งที่ไอ้ไหลพูดถึงสภาพศพน้องชมพู่ แล้วลองคิดดูว่า เขาได้ใส่ร้ายใส่ความผู้ตายหรือไม่ดิฉันมองว่าเขาใส่ร้ายใส่ความผู้ตาย ว่าผู้ตายได้เสียความบริสุทธิ์แล้วในวัยสามขวบ